สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamDreamzChannal นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะคะ และนี่คือด่านเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ นี่ มาดูกันว่าเอาตัวรอดในวันคริสต์มาสจะเป็นไงยังไง คือวันที่ดรีมอัดคลิปนี้อยู่ก็คือเป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะทุกคน ก็ขอให้ก็ขอทุกคนสุขสันต์มีความสุขในวันคริสต์มาสด้วยนะคะ เย้ ใครโรงเรียน โรงเรียนหยุดหรือโรงงานหยุดแล้วก็จะไปเที่ยวกับครอบครัวหรือนอนอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขนะคะ ส่วนดีมก็คงจะนอนห่มผ้าอยู่บ้านนะคะ <laughs> วันคริสต์มาส คริสต์มาสปีนี้ เพราะว่าดีมอยู่ภาคเหนือเนาะ คือตอนนี้หนาวมากอะ ตอนกลางคืนคือแบบ สิบ สิบหกองศา ถ้า ถ้าเมื่อจำไม่ผิดดูเมื่อวานนะ หนาวโคตรอะ แบบนึกว่าจะไม่หนาวแล้วนะปีนี้ อุ้ยหนาวมาก สงสัยเพราะแบบปีนี้ฝนตกหนักทางภาคเหนือ ความชื้นเลยเยอะอะไรประมาณแบบนี้ละมั้ง นี่เรามาอยู่จุดนี้ดีกว่า ชมวิวค่ะ นี่คือเหมือนจะเป็นแมปใหม่นะคะทุกคน ด่านใหม่แน่ๆเลย เพราะแบบไม่ได้เล่นมาสักระยะแต่แบบไม่คุ้นตาก็คงจะเป็นด่านใหม่ อ๋อไม่โอ้ยเพื่อน เพื่อนนะตก เอ้า โอ้โห ลามาตรงนี้เลย ลามาตรงนี้เลยเหรอ เย้ เฉียดฉิวค่ะ ดิมต้องไปกระโดด โดดน้ำก่อนเพื่อรีเลือด รีเลือด กระโดด กระโดดตุยแป๊บนึง เมื่อกี้มันบั๊กอะอยู่ๆแบบ ดิมก็เด้งแล้วก็เลือดลด แปลก แปลกแปลก โอ้โห สองพัน เล่นยังไงวะ ต้องเล่นทุกวันแน่ๆเลยอะ อ่า เสียงเพลง ตื้อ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  ติดลิขสิทธิ์หรือไม่ไม่รู้ กระโดด กระโดดอยู่บนหัวอืม สวัสดีทุกคน นี่ธีมคริสต์มาสแต่ท่อนล่าง อุ้ยขอโทษ ท่อนล่างไม่ใช่ค่ะ ดูแต่ท่อนบน นี่ น่ารักไหม นี่แถมมีหาง แต่หางนี่ไม่สุดไม่มา โอ๊ย เฮ้ยกระโดด รอดไหมโอ้ยเพื่อน อยู่แค่นี้พอ อยู่แค่นี้พอทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนขอร้องละ เพื่อนขอร้องละ เออ ขอโทษ ขอโทษทุกคน ขอโทษทุกคน แต่เราจะอยู่แค่นี้ เออเออ ไม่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 อย่าดันฉัน อย่าดันฉันขอร้อง อ้าวโอ้โอ้ รอดทุกคน แต่หางหาย หางหาย โอ้อุตส่าห์เติม แต่หางหาย โอเค รอดก็โอเคแล้ว เย้ หางหาย หางฉันหายอ่ะ หางฉันหายอ่ะเพื่อน หางหายอ่ะ เย้ โอ้ รอดห้าคน เย้ และหนึ่งในนั้นก็คือเรา ต้องขอโดดอีกรอบหนึ่งทุกคน เพราะรีเลือดและรีของ หางจงกลับมา หางจงกลับมา เร็วๆสิ เอ้ย นี่ทุกคน ดูแต่หางไปนะทุกคน ฮิฮิ ก้าวหางนะจ๊ะ ป้า เนี่ย มันบั๊กอะไร มันบั๊กอะไร อดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนอะ ยืนดูไปก่อน ยืนดูความตายของพวกเจ้า อืม อ่า เสียงอะไรอ่ะ เอาคุณทหาร เอา โอ้ เดี๋ยว ไม่มีใครแบบสนใจในธีมคริสต์มาสของเราเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห กระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย มีคนลงไปก็ตายดีป่ะ ลองเอา ต้องมี ลองเสี่ยงแบบซื้อลูกโป่งกระโดดลงไปไหม ได้อยู่นี่ อืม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  อุ้ย เอ้า เห็นไหม เห็นไหม อยู่เฉยๆก็ตุย เป็นเฮ่อะไรคะ เป็นเฮ่อะไร ดูฮ่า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  ปิด ปิดแชทค่ะ ไม่ต้องดู อุ้ยเห็นโอ้หลบอยู่ด้านล่างดีกว่า ดูผ่านกระจกแล้วกันทุกคน บักโดนนี่ฉันไม่รู้จะพูดอะไร อะไรเสียงอะไร อุ้ยนึกว่าฉันโดน อ้าย เพื่อนตุย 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 เอ้ย รอบนี้ทำไมจรวดไม่ขึ้น สงสัยไม่มีใครขึ้นจรวดแน่ๆเลย ว้าย เห็นไหม ไม่กี้กิ้งลงไปไหม อะไร ยิ่งดึกยิ่งแบบยิ่งบั๊กอะ นะ อย่านะ เห็นไหม เอ้ย นอนตรง เอ้ย อย่ามา หรือว่าเป็นเพราะหางอะ <laughs> เอาละ ไม่มีเมฆมา น่าจะเป็น ไม่แผ่นดินไหว ก็เป็นภูเขาไฟหรืออุกกาบาต ไม่ก็น่ากลัวสุดก็ทอร์นาโด ส่วนมากทอร์นาโดจะเกิดตรงจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้น เราอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า หรืออาจจะเป็นเชื้อไวรัส อุ๊ย ถ้าเป็นเชื้อไวรัสแบบในเกมนะ แบบ ดิมอยากเป็นแล้วก็วิ่งใส่เพื่อนอะ <laughs> เหมือนกวนตีนเพื่อนอย่างเงี้ย แต่ถ้าในชีวิตจริงทำไม่ได้นะทุกคน เราต้องมี เราต้องมีมารยาทและคุณธรรม ไม่รู้พูดมั่วแล้ว จะเอ้ยมีลูกโป่งนี่นะ ความจริงเราก็เติมซื้อได้นะ พวกลูกโป่งอะไรแบบเนี้ย แต่คือแบบอยาก อยากรอดโดยใช้แบบสมองและฝีมือ เราอยู่ตรงนี้แหละ คิดว่าบนหลังคาน่าจะปลอดภัยกว่านะ พี่มาอะไรกัน น่ากลัวน่ากลัวจุง อยู่ตรงไหนจะปลอดภัยอะ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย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 ยะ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  นี่ โอ้โห จ้าผ่านจ้า บอกแล้วไม่มีอะไรแบบคะแนนมือฉันหรอก ไต่ <laughs> ไต่ขึ้นมา โอ้โห แต่แบบแทงน้ำตรงนี้ อะไรนะ ตกแค่นี้นะ ตกแค่นี้เนี่ยนะ อืม นั่น กระโดดแค่นี้แล้วนะ โอ้โห อะไร โห เจอซึนามิสองรอบแล้วทุกคน เป็นซือโรบินได้ไหม ไม่เอาซึนามิได้ไหม มุกอะไร คนดูวันพีถึงจะเข้าใจ <laughs> มาจ้า ว้าย น้องชมพู ดิมเคยคิดอยากแต่งตัวเป็นแบบธีมชมพูอยู่นะ เดี๋ยวไว้ใกล้แบบวาเลนไทน์แล้วกัน ใกล้วาเลนไทน์ก็แบบค่อยเติม <laughs> เป็นธีมชมพู เป็นธีมความรัก นี่เราเป็นคริสต์มาสไง ธีมขาวแดง เมฆ อุ้ยเมฆมา ถ้าเมฆมานี้อยู่ในบ้าน รอไว้ก่อนได้เลยทุกคนสำรวจให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือโรงเรียน High School ใช่ไหมคะ เข้ามาน่าจะเป็น อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบพวกล็อกเกอร์ไหม ถ้าเป็นชีวิตจริง เนาะ ล็อกเกอร์นักเรียน ในสุดจะเป็น มีไว้เพื่อ อาจจะแบบไว้นั่ง นั่งรอเข้าเรียนอะไรแบบนี้ นี่ อันนี้ต้องเป็นห้องคุณครูนั่นเลย ห้องแบบ เพาะแบบอืม น่าจะเป็นห้องผอ.ห้องคุณครูเนาะ ก็แบบมีแบบผู้ปกครองมานั่งรออะไรแบบนี้ ห้องขวามือนะคะทุกคน อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือ อ๋อ เป็นห้องน้ำ ขวามือห้อง ห้องในสุดเป็นห้องน้ำนะคะ และนี่คือ เอ่อ อ่ะ นี่ก็คือห้องน้ำ น่าจะเป็นแบบ อ๋อ มีที่แต่งหน้าสงสัยนี่คือแบบห้องน้ำหญิง น่าจะเป็นห้องน้ำหญิง ส่วนนี้คือไม่มีอะไรเยอะ น่าจะเป็นห้องน้ำชาย ไม่รู้ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ แต่ตอนนี้โบเบไปแล้วค่ะทุกคน อ่า ต่อไปมาขวามือ อ๋อ เมื่อกี้ซ้ายมือ เมื่อกี้ฉันพูดผิดไหม ไม่รู้ ห้องแรกนะคะ ก็เป็นห้องเรียนเหมือนกันนะคะ ตกใจเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดิมกลัว ดีนะที่แบบหูฟังแบบหลีเสียงนิดนึง โอเค ต่อไปนะคะ นี่ก็คือห้องเรียนนะคะ นี่คือเป็นประตูหลังนะคะทุกคน เอาไว้ไปแบบข้างหลัง อุ๊ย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 น่ากลัว ต่อไปเป็นชั้นสองนะคะทุกคน ลองขึ้นไปดูจะทันไหมไม่รู้ ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องโล่งๆ มีล็อกเกอร์นะคะ แล้วจะมีห้องเรียนอยู่สองห้องด้านหลังนะคะ มีห้อง อ่า ห้องเรียน อุ๊ยอุ๊ย ท่าน โอ้ ไม่ทันห้องสุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทัวร์ห้องเรียน <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เดินไปเดินมาไม่โดนอะไรเลย โอ้โอ้โอ้อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ ไอ้นักรบ นักรบ อืม ที่เห็นว่าคนเล่นน้อยก็อาจจะเพราะดีมแบบดีมเล่นดึกก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็แบบจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ที่ดีมเล่นอยู่เนี่ย อืม อ่า ชิงช้าสวรรค์ อุ้ย ฉันต้องเป็นสีเขียว ฉันชอบสีเขียว ฉันต้องเป็นสีเขียว เย่ แต่ไม่ได้นั่ง เย่ แต่ไม่ได้นั่ง ไม่เป็นไรค่ะ เราเต้นโชว์ผู้ชายค่ะ เราเต้นโชว์ผู้ชายดีกว่าค่ะ ไม่มีท่าไม่ได้เติม ก็เอาท่าที่เขาแจกฟรีกันนะคะ เย้เอ๊ะ เย้ได้เอ๊ะ เต้นโชว์ผู้ชายค่ะ อุ๊ย อะไรอะ อะไร ฝนดาวตก นี่คือฝนดาวตก อุกกาบาตไหม ว่าแล้ว อุ้ย อุ้ย ไม่รอด ตอนนี้ ตอนนี้ไม่รอด ว่าแล้ว โอ้ย หัวขาดเลย โอ้โห โอ้โห ชิงช้าที่นั่งอยู่จุดสูงพอดี ตุยเลย โอ้โห รอดยากนะนี่ โอ้โห แต่สีเขียวอันอื่น ไม่โดน โดนแต่ของฉัน โอ้ย โอ้ย นี่ไงผู้ชาย ผู้ชายที่ฉันนั่งด้วยนี่ไง ไม่ต้อง โอ้ย เขาพูดอะไรกันบ้างอะ อะไรก็ไม่รู้ อย่าไปสนใจ โอ้ย ตุยอีกแล้วอ่ะ ตุยอีกแล้ว อุตส่าห์เต้นให้ผู้ชายอ่ะ สงสัยแม่ไม่ปลื้ม สงสัยแม่ไม่ปลื้มแน่ๆเลย มาเริ่มตาใหม่ค่ะทุกคน เอาแม่งมาอย่างนี้ทำไง นี่คืออะไร นี่คือหมู่บ้านใช่ไหม นี่คือหมู่บ้านหรืออะไร โอ๊ย ทำมีบ้านรถด้วย อ่า นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หรือเปล่า นี่ไง นี่ห้องที่หนึ่งนะคะ มีห้องนอน แล้วก็แบบ น่าจะเป็นแบบ เคาน์เตอร์ แล้วนี่ไมโครเวฟ ก็มันอาจจะเป็นบ้านพัก หิมะตกแน่เลย จิงโกเบียว จิงกับอ้า เหมือนกัน บ้านทุกหลังเหมือนกันนะคะ พายุจริงๆด้วย โอ้ย คนเยอะแล้ว เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ้าย ไม่นะทุกคน เฮ้ย นั่งกับเขาดีกว่า นี่ อืมอืมอืม Merry Christmas นี่แต่งตัวคริสต์มาสแล้วมีหิมะ อืม ตรงธีมค่ะ นี่จิงเกิลเบลจิงเกิลเบล ตืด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  หวังว่าเราไม่หนาวตายเนาะ ไอ้โอ้โห โอ้โห หิมะเข้ามาแล้วทุกคน ทำไงดี ไม่เป็นไร เราต้องอดทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อืม มันก็ผ่านไปนี้ น้องน่ารักจังเลย เย้ ไปแล้วจ้ะ เอา เย้ เอา เออ เออ เอาเนาะ เอาแล้วทำไม อ้า เราบักกันสองคน เราไม่ได้ขึ้นไปบนหอคอย อ้า ทุกคน ฉันบัก โอ้ย อู้ บักตั้งสี่นะ เกมดีเกิน เกมดีเกิน โอ้ โอ้ อ่า ขัดฐานแล้ว โอ้ย ฉันอยากขี่ ฉันอยากขี่ครับ เอา ฉันอยากขี่คอปเตอร์ เอ้ย รถถังก็ได้ รถถังฝั่งทน บืน บืน เอ้า ไม่ใช่นี่ คนขับมันต้องอยู่ตรงนั้นนะ บืน แล้วมันหมุน หมุนหัวยังไงอะ บืน บืน โอ้โห ขับชนเลย ขับชนเลยเพื่อน ขับชนเลย โอ้ย เพื่อนขับไม่เก่งอ่ะ โอ้ย เราขอติด ติดคอปเตอร์ไปได้ไหม ว้า <laughs> เนี่ย ทุกครั้งที่เป็นด่าน อะไรแบบนี้ ปัญญาอ่อน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่าทุกคน เอาเป็นว่าคือคลิปสนุกไม่สนุกไม่รู้ก็ ถ้าดูก็กดไลค์กดซับให้ดิมด้วยนะ ขอร้องละ ถ้าใครดูก็กดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you next time.